เรียนท่านอาจารย์ ประจำวิชาที่เคารพกับผม นายณัฐนนท์ พลศรีพิมพ์ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสาม วันนี้กับผมจะมา พูดเรื่องการนำปรัชญาชีวิตนะครับ มาใช้กับผมนะครับ ได้ไปอ่านในหนังสือนะครับ เจอปรัชญา ปรัชญาหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกชอบมากๆ ก็คือ ปรัชญาการใช้ชีวิตนะครับ ยังไงให้คนอื่นอิจฉา นะครับ ปรัชญานี้นะครับ กล่าวไว้ว่า อย่าอิจฉาการใช้ชีวิตของคนอื่น แต่จง ใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉานะครับผม ในการใช้ชีวิตของคนเรานะครับ หลายคนนะครับ รู้อยู่แล้วว่า การใช้ชีวิตของคนเรานี่ต่างกันนะครับผม ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนของการ ของชีวิต หรือ นะครับผมครอบครัวหรือฐานะหรืออะไรต่างๆ ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับผม แต่การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของคนเราครับผม ก็จะมีบางอย่างที่คล้ายๆกัน บางคน มีมาก บางคนมีน้อย นะครับผม บางคนนะครับ เมื่อเห็นคนอื่นนะครับ ได้ ในสิ่งที่แบบ แพงหรือใช้ของแพงๆหรือ ใช้ ของเทรนใหม่ๆนะครับผมก็อยากจะ ใช้ตามบ้างก็อยากจะตามเทรน นะครับผมเกิดความอิจฉาริษยาอยาก เกิดความอิจฉาว่าเออทำไมเราไม่ ใช้เหมือนเขาบ้างทำไมเราไม่ ซื้อตามเขาบ้างนะครับผมมันทำให้ นะครับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับว่า เราใช้ชีวิตตามแบบเหมือนของคนอื่น นะครับผม โดยเริ่มจากการอยากได้ของ นะครับที่มีราคาแพงแล้วก็ หรืออยากได้ของที่ตามเทรนนะครับผม นะครับ ผมก็จะมา บอกว่าการใช้ชีวิตยังไงให้ คนอิจฉานะครับก็คือ เรา ตามเทรนได้นะครับผมแต่ก็ให้ดู กำลังของ ทรัพย์ของเราด้วย นะครับ แล้วก็ ในการใช้ชีวิตนะครับผม สุขภาพนะครับเป็นสิ่งที่ เราก็ควรที่จะ ละเลยไม่ได้ นะครับ เห็นหลายๆคนนะครับผม ชอบ กินเหล้าชอบไปเที่ยวนะครับผม บางคนนะครับก็จะรู้สึกว่าเออทำไมชีวิตเรา ไม่ได้ไปเที่ยวทำไมชีวิตเราไม่ได้ไป ออกหาเที่ยวเหมือนเพื่อนๆนะครับ แต่ให้พึงภูมิใจไว้เถิดว่า สักวันหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่วันดีวันไหน วันนี้คืนดีนะครับผม สุขภาพของคนเรานะครับไม่ได้มี ไม่ได้ยืนยาวนะครับตลอดไป นะครับ ก็จะ เมื่อคนเรานะครับผม เที่ยวไปมากๆนะครับผมก็จะมีการส่งผลต่อ สุขภาพของเรา นะครับ ฉะนั้นพึง ระลึกไว้เสมอนะครับว่า สิ่งที่คนเราเนี่ย อิจฉาที่สุดนะครับก็คือ อิจฉาแบบ อิจฉาแบบบักคักนะครับผมให้วางสั้นโลดเถาะ อิจฉาแบบ สิ่งที่คนเราเนี่ย อิจฉามากๆก็คือสุขภาพที่ดีครับ สุขภาพที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่นเงินที่มีไม่ต้องเยอะถึงกับเป็นมหาเศรษฐีแต่อยู่ได้ มีกินมีอยู่มีใช้ นะครับผม มีเงินใช้นอนหลับสบาย นะครับผมไม่ได้ทุกข์ร้อนทุกข์ยากกับใคร นะครับ เป็นชีวิตที่ใครๆก็อิจฉานะครับ อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้น นะครับ อย่าใช้ชีวิต แบบอิจฉาคนอื่น จงดำรงชีวิต ของเรานะครับ ให้คนอื่นอิจฉานะครับผม ก็คืออยู่แบบบ้านๆเราๆนี่แหละครับผม สำหรับการนำเสนอ ปรัชญาของกับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ